สวัสดีครับผมพอดีเพิ่งตัดหญ้าแปลงไม้ผลเสร็จ น่าจะเป็นรอบสุดท้ายของฤดูกาลนะครับ เพราะว่าฝนก็ทิ้งช่วงไปสักระยะหนึ่ง ก็เลยมีสตอรี่มาอัปเดตให้ชม คลิปนี้ผมใช้หัวข้อว่าไม้ผลระยะชิด ปลูกและดูแลอย่างไรให้สวยงามและโตไวใบเขียวสดขนาดนี้นะครับบอกได้เลยว่าแปลงนี้เคยอยู่ในหลายคลิปวิดีโอนะครับ พร้อมทั้งวิธีการตัดแต่งกิ่งก็ออกมาจากแปลงนี้ เป็นแปลงที่ผมปลูกไม้ผลเป็นลำไยพันธุ์เศรษฐกิจ คลิปนี้ผมมีเคล็ดลับ ห้า ข้อมาเล่าให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับการปลูกและการดูแล เกี่ยวกับระยะปลูกนะครับ ซึ่งวิธีการปลูกก็ปกติครับมีการรองพื้นหลุมด้วย รองด้วยไม่รองบ้างนะครับ หนึ่งละระยะปลูกที่ผมใช้นะครับ คือระยะห่างระหว่างแถวเนี่ยห้าเมตร ระยะห่างระหว่างต้น สี่ เมตรนะครับ หรือจะเอา ห้า เมตรก็ได้นะ ห้าคูณห้า ก็ได้ ก็จะได้ไม้ผลพุ่มเตี้ยทรงแบบนี้ อย่างที่สองที่ผมจัดการก็คือมีการตัดแต่งกิ่งเป็นระยะเพื่อควบคุมทรงพุ่ม ไม่ให้สูงเกินไป โดยการตัดยอดนะครับ ผมตัดยอดตั้งแต่ต้นมีความสูงประมาณ หนึ่ง เมตร เพื่อให้แตกกิ่งแขนงด้านข้างนะครับ ป้องกันไม่ให้มียอดกระโดงสูงขึ้นไปนั่นเอง เพื่อควบคุมให้เป็นไม้ผลพุ่มเตี้ย สวยงามแบบนี้เลยครับ อย่างที่สามที่ผมดูแลก็คือใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักในช่วงต้นฝนทำทุกปีครับ คือหลังปลูกได้ประมาณ หก เดือนเนี่ย ผมก็จะใส่ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักต้นละหนึ่งกระสอบไปเลย ผมก็เคยทำเป็นคลิปออกไปแล้วนะครับ ใส่ต้นละหนึ่งกระสอบหรือประมาณ ยี่สิบห้า กิโลกรัม ในการใส่ก็จะมีเศษหญ้ารองพื้น แล้วก็เอาปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักนี่แหละ เทรอบโคนต้นไปเลยนะครับ เคยทำเป็นคลิปออกไปแล้ว แล้วก็เอาเศษวัชพืชคลุมอีกรอบนึง แล้วก็รดด้วยกากน้ำตาล แค่นั้นเองครับ วิธีการดูแลในแต่ละปี อย่างที่สี่ที่ผมดูแลก็คือมีการตัดหญ้าคลุมโคนต้นในทุกฤดูกาลนะครับ ก็คือหญ้าที่ตัดในแปลงนี้เนี่ยก็จะเอากองไว้รอบโคนต้น หลังตัดแต่งกิ่งก็เหมือนกัน ก็จะเอากิ่งและใบที่ตัดออกเนี่ยไปกองสุมกันไว้ที่โคนต้น พอมีความชื้นก็จะเกิดการย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยบำรุงต้นต่อไปทำให้ใบเขียวสดแบบนี้นั่นเองครับ อย่างที่ห้าสุดท้ายก็คือมีการวางระบบน้ำทั่วแปลงนะครับ ปริมาณการให้น้ำเนี่ยสัปดาห์ละสองครั้งเฉพาะในช่วงหมดฝนนะ หรือหลังฤดูฝนประมาณหนึ่งเดือน ก็จะได้ไม้ผลระยะชิดที่โตไวมีใบเขียวสดแบบนี้เพราะว่ามีการบริหารจัดการตาม ห้า ข้อที่ผมกล่าวมานะครับ ก็ไม่เยอะครับแปลงนี้ประมาณ หนึ่งร้อย ต้น ระยะก็อย่างที่บอกไปนะครับ สี่คูณสี่ เมตร หรือ ห้าคูณห้า เมตร แปลงนี้น่าจะ ห้าคูณห้า เมตรนะครับ ก็ถือว่าสวยดี ถ้าเรามีการบริหารจัดการแบบนี้นะครับ การเก็บก็ง่าย การบริหารจัดการก็ง่าย การดูแลก็ง่ายนั่นเอง ลองนำไปประยุกต์ใช้ในสวนดู ถือว่านำมาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ